สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ แล้วก็มีพายุดิเปรสชันนะครับอยู่ทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็มีพายุโซนร้อนกำลังแรงกอซ่านะครับก็ได้ แค่อยากขึ้นฝั่งแล้วนะครับทางด้านฝั่งตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนภาคใต้บ้านเรานะครับยังได้รับอิทธิพลจากตัว ลมมรสุมนะครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้มีเมฆค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ก็เห็นเป็นเมฆฝนนะครับเริ่มก่อตัวขึ้นมามากขึ้นนะครับทางด้าน ทะเลอันดามันตอนล่างนะครับแนวโน้มก็มีโอกาสจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างได้นะครับ ส่วนผลการตรวจการโดยเรดาร์ชุมพรนะครับยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจการโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับก็เห็นสอดคล้องกับภาพถ่ายดาวเทียมแต่เดียวนะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนนะครับกำลังปานกลางถึงกำลังแรงนะครับอยู่บริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัดสตูลนะครับมีโอกาสอยากเคลื่อนตัวเข้ามา ในพื้นที่จังหวัดสตูลหลังจากข้ามมาในพื้น ถึงทางด้านจังหวัดสงขลาได้นะครับในช่วง ก่อนเที่ยงของวันนี้นะครับ ส่วนรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าวัดได้ 37.3 องศาเซลเซียสนะครับที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 23.5 องศาเซลเซียสนะครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับวัดได้เท่ากัน3สถานีนะครับ มาถึงรายงานปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7โมงเช้าของเมื่อวานถึงที่7โมงเช้าของวันนี้นะครับ ในส่วนของการกระจายตัวเนี่ยเป็นฝนลักษณะเป็นฝนบางพื้นที่นะครับมีตกเฉพาะในโซนทางด้านเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ปริมาณเนี่ยถือว่าตกค่อนข้างอย่างมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักด้วยนะครับก็เป็นในพื้นที่ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชและก็ในพื้นที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราวัดได้เป็นฝนสูงสุดด้วยนะครับ 53.6 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนเป็นบางพื้นที่นะครับแล้วก็ส่วนมากจะพบฝนได้ในช่วงเวลาบ่ายถึงหัวค่ำนะครับสำหรับทางด้านตอนบนเนี่ยฝนจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ของพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่นะครับ ส่วนสำหรับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสในวันนี้ฝนจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่เว้นก็เพียงแต่จังหวัดปัตตานีนะครับที่ยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่นะครับและช่วงตอนกลางวันเนี่ยยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็ยะลานะครับจะมีอุณหภูมิสูงกว่า 35 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะครับต้องระวังเกี่ยวกับ ฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ฝนตกหนักที่จะเป็นเกิดขึ้นมาระยะเวลาที่ไม่นานนะครับ ในช่วงอุณหภูมิต่ำสุดนะครับในช่วงของ23ถึง27องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วง33ถึง37องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยวันนี้คลื่นลมก็อ่อนกำลังลงมานะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วอยู่ที่15ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคือในทะเลเนี่ยหากฟังออกไปสูงได้ประมาณ1เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับก็ให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนคาดหมายสภาพอากาศ7วันข้างหน้านะครับระหว่างที่2ถึง8สิงหาคม2568นะครับในพื้นที่ภาคใต้ ของเราตอนบนเนี่ยในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี้ฝนยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่ได้ทั้งสัปดาห์นะครับเช่นเดียวกันกับภาคใต้ของตอนล่างนะครับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี้ฝนมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับได้ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน